สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราเนี่ยก็จะมาทำอาหารกันอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ ใช่แล้วค่ะเมนู
เป็นขนมหวาน
ใช่ค่ะ เมนูบัวลอยญวนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เราก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแม่โรสบอกว่าอยากกิน
ใช่
อยากลองกินใช่ไหมเราก็เลยจะมาทำกินเองค่ะนั่นเองนะคะ
อ่า <laughs>
เรานะคะจะมาเริ่มจากการทำไส้กันก่อนเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คืออย่างแรกก็คือเป็นถั่วเขียวกระเทาะเปลือกนะคะ
อ่า
แล้วก็
ใช่ค่ะ
อะไรคะพี่ตอง
อันนี้ก็จะเป็นเกลือพริกไทยน้ำตาลนะคะ
ใช่แล้วนะคะ อันนี้เราแช่น้ำไว้นะคะ
อ่า
4 ชั่วโมง โอเคเดี๋ยวเรานะคะ
ว้าว
เราต้มน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเดือดขึ้นมาแล้วเนาะ
เดือด
เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้นะคะลงไป
อ่า เทลงไป
ทั้งหมดเลย
อู้ ว้าว
ทำเป็นไส้เนาะ ว้าว ติดเต็ม
ใช่
โอเค คนๆให้มันแบบแห้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะผัด
ใช่ค่ะ อันนี้เราก็จะใช้ไฟแรงสุดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอถั่วเหลืองเริ่มสุกนะคะ เราก็จะเบาไฟเป็นไฟกลางนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรากลับมาดูใหม่อีกทีเนาะพี่ต้องเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะ ถั่วเขียวของเราก็สุกแล้วค่ะ เราจะคนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้แห้งเลยนะคะทุกคน แต่พอเริ่มแห้งนะคะ เราต้องหมั่นคนนะคะ งั้นจะติดกระทะนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ก้นกระทะ ต้องคอยคนเรื่อยๆ
ตอนนี้นะคะก็แห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะทำการผัดไส้กันเนาะ เราก็จะมาเริ่มผัดไส้กันเลยนะคะ เราใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะลงไปเลย อันนี้ก็คือเปิดไฟเรียบร้อย เกลือนะคะ ลงไปน้ำมันเริ่มร้อน
ว้าว
ค่ะ แล้วก็เริ่มใส่ถั่วเขียวกระเทาะเปลือกที่เรา ทำไปตอนแรกเลยนะคะ
ใช่
ลงไป ผัดผัดผัด
ว้า ว อืม
ว้าว อันนี้ก็จะมีรสชาติมากขึ้น แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ
นี่นะคะทุกคน
เสร็จแล้วเราก็จะตักขึ้นเลยนะคะ เราจะพักไว้ก่อนนะคะ
ได้
หลังจากนั้นเราก็จะไปทำแป้งกันเพื่อรอให้ตัวไส้ของเราเนี่ยเย็นลงนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปทำแป้งขั้นตอนต่อไป
ค่ะ นี่นะคะไส้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไส้ถั่วกวนของเรานะคะ ต่อไปพี่เตยก็จะทำอะไรคะ
แป้งค่ะ ตัวแป้งนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ เราจะใช้2ถ้วยตวงนะคะ เราจะใช้แป้งนะคะ ทำเป็นแป้งใบเตยอันนึง แล้วก็เป็นแป้งสีขาวธรรมดาอันนึงนะคะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรานะคะจะเริ่มทำอย่างละถ้วยตวงใช่ไหมคะ สีขาว1ถ้วยตวง แล้วก็สีเขียว1ถ้วยตวง แล้วก็อันนี้เราก็จะตักน้ำนะคะ ใส่เข้าไป
ค่ะ ตักน้ำน้อยๆนะคะ นี่
ก็กะปริมาณดู
เราก็จะทำให้แป้งเป็นก้อนใช่ไหมคะน้องใบตอง เพื่อที่จะปั้นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะนวด
ตอนนี้มันเริ่มเป็น นี่นะคะ แป้งเขาก็เป็นก้อนเรียบร้อยแล้วออกมาแบบนี้เลยเนาะ โอ้ นุ่มมากเลย
หรอ
อือฮึ
มันมีน้ำมันไหม
งั้นเลย นี่นะคะ ได้ออกมาแล้วแป้ง1ก้อน
ว้าว
ต่อไปก็จะไปทำเป็นใ
ใบเตย
ใบเตย
บเตยนะเดี๋ยวน้องใบตองปั่นใบเตยหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ปั่นใบเตย
เดี๋ยวนะคะ นี่เราพักแป้งไว้นะคะ เดี๋ยวมาทำแป้งสีเขียวนะคะทำจากใบเตย เอาพี่ใบเตยไปปั่น
ตัดใส่อันนี้
นี่นะ
ตัดลงไปในโถเลยค่ะ โอเคค่ะ
ชึบ
ตัดไปเลยค่ะ
ไปเรื่อยๆนะคะ
แล้วเราจะตัดประมาณสัก10กว่าต้น10กว่าใบนะคะ
เดี๋ยวพี่เตยนะคะก็ปั้นนะคะ ปั้นไส้เนาะ แล้วก็จะเอาใส่ในแป้งของเรานะคะ
ใช่แล้ว
เราก็จะปั้นเป็นกลมๆนะ
เราจะทำ
ส่วนน้องใบตองก็เอาน้ำเทใส่เลยนะคะ
คะ หมดเลยไหมคะ
หมดเลยค่ะ น้ำเทใส่หมดเลยค่ะ
ใส่ไส้ลงไว้ตรงกลาง
นี
แล้วก็ปิดด้วยแป้ง
่
ก็ปั้นกลมๆ ไปต่อจะใส่น้ำแล้ว
น้องใบตอง
นี่ ไปต่อกล้วย
ใส่น้ำ ใส่ไป
กลิ่นใบเตยออกแล้ว
โอเค
ว้าว
ปิดฝาเลยค่ะ
โอเค ปิดฝา โอ้
มันมีอันนี้ติด โอเค
เดี๋ยวเราก็จะปั่นเลย นี่นะคะเราก็ปั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว้าว
เขียวเลย
เขียว
เรามาทำอะไรคะน้องใบตอง
เราก็จะมากรอง
เอาใบออกเอาแบบที่มันเป็นเศษๆออก
ใช่มันก็จะติด
เอาแต่น้ำอ่ะ
หอมใบเตยเนาะ
ใช่
นี่ได้แต่น้ำแล้วเรียบร้อยว้าวสีมันต้องสวยมากแน่เลยใบตอง
น้ำมาแล้ว
แล้วก็จะทำ ต่อนะคะทุกคน แต่ว่าปั้นไส้ไปก่อนแล้วก็ค่อย อันนี้เลย
มาใส่ทีหลัง
ใช่มันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ
ต่อไปนะคะพี่ใบเตยก็จะ ผสมแป้งใบเตยนะคะ
แล้วก็ใส่เหมือนเดิมโอ้
ผสมแป้งของพี่ใบเตยเองนะคะ <laughs> แล้วใบตองก็จะปั้นไป
เหมือนเดิมนะคะเหมือนตอนใช้ น้ำเปล่าธรรมดานะคะแต่ว่าอันนี้เปลี่ยนเป็นใส่ใบเตยลงไปแทนน้ำใบเตยนะคะ
ใบเตย
ว้าว สีไอ้แป้งอันนี้มันต้องสวยมากแน่เลย ว้าวสีเขียว
ว้าวสีเขียวสวยมาก
สวยมากเลยอ่ะใช่ เหมือนแบบชาเขียวอย่างงี้
<laughs>
กลิ่นใบเตย
อ่า หนูก็เอาไส้ใส่ไปตรงนั้นนะคะ
ร้างนี่เหรอ
แล้วก็ค่อยพับค่ะ เหมือนไข่ดาวเลย แบบนี้
เฮ้ย กลมยัง <laughs>
เอาให้กลมๆเลยค่ะ
นี่นะคะทุกคน เอาตอนทำเองลูกนี้ ว้าว เราจะใส่ไว้ในนี้นะคะ
ว้าวสีเขียวสวยมาก
ว้าวทุกคน
พูดอะไรนะ
เรากำลังทำสีขาวอยู่นะ ทำเอง
เออโชว์ป๊าป๊าโชว์ป๊าป๊า
นี่
เอากลมๆลูกจะได้สวยๆ
นี่ ทุกคนอันนี้น้องใบตองทำเอง นี่น้องใบตองทำเองกลมมานี่ แล้วก็จะปั้นให้กลมๆอะค่ะ ปั้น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 
ก็จะใช้กะทินะคะ ใช้กะทิแม่รสซื้อกะทิกล่องใหญ่มานะคะใช้แค่
ว้าว
250 มิลลิลิตรนะคะ เพราะว่าเราทำไม่เยอะนะคะ ก็ทำตัวกะทิไม่ต้องเยอะ ครึ่งกล่องอะค่ะ โอเค แล้วเราก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ตามด้วย น้ำตาลมะพร้าวนะคะทุกคน น้ำตาลมะพร้าว โอเค แล้วเราก็คนนะคะ ให้น้ำตาลละลาย อันนี้เป็นหัวกะทินะคะ เดี๋ยวแม่รสจะเติมน้ำนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะมันเกินนะคะ เติมน้ำนิดนึง อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ อ๋อเดือดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็ปิดไฟเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ ต้มน้ำนะคะ จนเดือดแล้วนะคะ เราจะเอาใบเตยออกเนาะก็คือตอนนี้กลิ่นหอมมาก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 เลยนะคะ เป็นกลิ่นใบเตย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มใส่ลงไปเลยนะคะ ที่เราปั้นเอาไว้นะคะ บัวลอยของเรา ใส่ลงไปว้าวสีเขียวสวยมาก ถ้ามันลอยขึ้นมานะคะ ก็คือว่ามันสุกเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอจนกว่าตัวบัวลอยของเราเนี่ยจะสุกนะคะทุกคน
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้เป็นบัวจมนะคะทุกคน
ยังไม่ลอยใช่ไหมคะจมอยู่ค่ะ
ใช่ <laughs>
ตอนนี้นะคะทุกคนบัวลอยของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะเอาไปใส่กับน้ำกะทิที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะทุกคน นี่นะคะ นี่เลยว้าว ถ้ามันมีสีเดียวมันจะไม่น่ากิน สีขาวจะกลืนกับกะทิ
ใช่
เดี๋ยวเรานะคะจะมาตักใส่ถ้วยชิมกันนะคะ นี่ ใส่สีเขียวลงไป นี่ว้าว แล้วก็สีขาว
ค่ะ
แล้วก็นี้ใส่ ชามนะคะ
4 ลูกก็พอแล้วค่ะ ใส่น้ำไปเลย แล้วก็โรยต้นหอมหน่อยนะคะ
โอเค
อ่า โอเคค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มชิมกันเลยดีกว่าเนาะนี่ดูสีเขียวสีเขียวชอบสีเขียวมากเลย
<laughs> ชอบสี
เราจะชิมสีอะไร
เอาไปลองจะชิมพี่เตยค่ะ
พี่ใบเตย
พี่เตย
เดี๋ยวเราจะผ่า
<laughs> ชิมใบเตย บัวลอยญวนนะคะเขาจะมีต้นหอมด้วยเนาะ มีต้นหอมโรยเพื่อให้มีกลิ่นหอม
โอ้แบบหนึบมากเลยทุกคน
ว้าว
แบบเหนียวนุ่มอ่ะ
อื ม
แม่จะลองชิมก่อนนะคะทุกคน
ค่ะ เป็นยังไง เป็นไงคะ
แป้งหนึบมาก
เหรอ
อร่อยอร่อยอร่อย
ไม่ต้องขอชิมบ้าง
ร้อนไหมคะ
คือมันจะมีกลิ่นต้นหอมด้วย
ร้อนไหม
เป่ากันเลย มันหนึบมากเลยทุกคนแป้ง
ไส้อร่อยไหมคะน้องใบตอง
ใช่
ไส้อร่อยมากค่ะ
คือเอาไปคือมันไม่ได้มีแค่แป้งไงมันมีไส้ด้วยความแบบเข้าไปแล้วมันเจอถั่วนะคะทุกคน ใช้ได้เลยอันนี้นะคะทุกคน
ได้ค่ะทุกคน
นี่เลยแล้วคือมันไม่ได้เป็นแบบ กลิ่นกะทิธรรมดามันมีกลิ่นต้นหอมด้วยก็คือมันแปลกใหม่ขึ้นไปอีกนะคะ
ใช่ ค่ะทุกคน
คือใช้ได้เลยทุกคนก็สามารถไปทำตามดูได้เลยนะคะเมนูนี้
ใช่ ใช่ ผ่าน
ยอดเลย นี่นะคะสุดยอด
อร่อยมากๆเลยค่ะ แป้งก็หนึบๆอร่อย
หนึบมาก
มากๆ ผ่าน
บางทีการที่เรากินบัวลอยเฉยๆมีแต่แป้งมันอาจจะเบื่อใช่ไหมคะน้องใบตองพี่เตย
ใช่
เราก็มาดัดแปลงโดยการมาใส่ไส้ถั่วเหลืองเนาะ
ใช่แล้ว
ไส้ถั่วเขียวที่เรามากวนเองก็จะได้รสชาติอีกรสชาติหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะทุกคน ก็ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราสองคนพี่น้องด้วยนะคะ บ๊ายบาย